สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำพระนางพญาของหลวงพ่อเอีย กิตติโก หรือพระครูสังวรกิตติคุณ แห่งวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพระเกจิที่เก่งทั้งด้านหมอยาและรักษาชาวบ้าน และเป็นพระเกจิที่โด่งดังเรื่องกรรมฐาน อีกทั้งวิชาอาคมอันเก่งกล้า จนชาวบ้านขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองหน่อไม้ไผ่ตง ซึ่งหลวงปู่เอีย กิตติโก ท่านได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่คนไทยและต่างประเทศรู้จักกันดีนะครับ ผู้ที่เป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรอีกท่านหนึ่ง และเป็นสหายธรรมของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ท่านได้ศึกษาวิชากรรมฐานและวิทยาคมจากหลวงปู่สุขตั้งแต่สมัยเป็นเณร และต่อมาเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2468 อายุ 20 ปี ท่านได้อุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดสัมพันธ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพระครูสังวรกิจเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่ากิตติโกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และพระอาจารย์ของท่านอีกรูปหนึ่งก็คือพระธุดงค์ที่เดินทางมาจากประเทศลาว ก็คือพระอาจารย์โกลั่นฟ้า ที่เป็นสายคุนลุนหรือสำเร็จลุน ผู้มาธุดงค์อยู่ใกล้วัดบ้านด่าน ท่านจึงนิมนต์มาจำวัดอยู่ที่วัดบ้านด่าน และได้ศึกษาวิชากับท่านประมาณ 6 เดือน แล้วก็อาจารย์โกลั่นฟ้าก็ได้จากไปนะครับ ต่อมา 2482 ในปีนี้ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านด่าน ท่านก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นด้วยการรักษาหมอยาและผู้ถูกคุณไสยต่างๆ เอาแล้วนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันดีกว่านะครับ นี่คือพระนางพญาของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ สร้างเมื่อปี 2519 หรือรุ่นหนึ่งที่เขาเรียกว่า รุ่นที่ระลึกสรงน้ำปี 2519 ต่อโค้ตตัวอังนะครับ นี่คือยันต์อังนะครับ เอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อดินเผาที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ซึ่งเป็นพระเกจิที่โด่งดังในยุคนั้นนะครับ ถือว่าเป็นพระเนื้อดินเผาที่สวยงามและพิมพ์ชัดลึกอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเอียที่ได้สร้างไว้นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาและมวลสารที่ชัดเจนนะครับ เป็นพระที่เป็นนางพญา หลังยันอัง และก็เป็นเนื้อดินเผาในยุคปี 2519 ที่ท่านได้จัดสร้างไว้นะครับ ดูนะครับ ด้านหลังเป็นตัวอังกลับหัวนะครับ สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านเริ่มมีราคาแพง เพราะมีเซียนใหญ่หลายคนดันพระของท่านขึ้นมานะครับ นี่คือพระนางพญาพิมพ์เข่าตรง ของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รุ่นที่ระลึกสรงน้ำปี 2519 หลังต่อโค้ดอัง ซึ่งเป็นของดีและมีราคาแล้วนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานวัตถุมงคลของท่านจะต้องมีราคาแพงขึ้นมาตามลำดับนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านท่านดังมาตั้งแต่ปี 2510 ซึ่งยุคนั้นวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมาย เป็นที่เลื่องลือในทหารและประชาชนผู้ที่ใช้วัตถุมงคลของท่าน เพราะวัตถุมงคลของท่าน คงกระพันชาตรี มหาอุด แคล้วคลาด เมตตามหานิยม และโชคลาภ ซึ่งเป็นคำบอกเล่าของทหารและประชาชนที่อยู่ติดกับชายแดนแถบเขมรเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา จนปัจจุบันวัดบ้านด่านมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดมา จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อเอียท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2521 อายุของท่าน 73 ปีนะครับ จนถึงปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านก็ได้บรรจุเข้าในงานประกวดพระทุกครั้งที่มีการประกวดนะครับ ดูและศึกษากันให้ดีๆนะครับ นี่คือพระนางพญาพิมพ์เข่าตรง รุ่นที่ระลึกสรงน้ำปี 2519 หลังต่อโค้ตตัวอังนะครับ เป็นเนื้อดินเผา และก็มีความคมชัดลึกนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ปัจจุบันพระของท่านมีของเลียนแบบและลอกพิมพ์ทรงออกมาหลายรุ่นหลายองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเนื้อต่างๆนะครับ ดังนั้นต้องศึกษาและดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช่าจะหาและเอามาบูชานะครับ นี่คือพระสมเด็จนางพญาของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เป็นพิมพ์ที่ไม่ใหญ่นะครับ เล็กแต่มีความหนาพอตัวนะครับ ซึ่งเป็นของดีและหายากอีกรุ่นหนึ่ง เพราะท่านได้เอาพระนางพญาของเมืองพิษณุโลกมาเป็นต้นแบบนะครับ นี่คือหลังอังกลับหัว กลับร้ายเป็นดีนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณ ดังนั้นใครที่มีพระแบบนี้ลักษณะแบบนี้ขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับ แท้และทันหลวงพ่อเอียอย่างแน่นอนครับ แม้จะสร้างในยุคปลายๆของท่าน แต่ก็เป็นของดีเริ่มหายากอีกรุ่นหนึ่งแล้ว เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจ น่าเก็บ น่าหา และน่าบูชานะครับสำหรับพระของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เป็นผู้ที่เมตตาลูกศิษย์ลูกหา ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เก่งทั้งด้านกรรมฐานและวิชาอาคม และอีกทั้งหมอยา สมดังผู้คนขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองหน่อไม้ไผ่ตงครับสำหรับท่านไหนที่มีพระนางพญารุ่นนี้ก็สามารถขึ้นคอหรือบูชาอาราธนาได้อย่างสบายใจนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอีย กิตติโก แห่งวัดบ้านด่าน เก่งครบทุกด้านนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านนะครับ และขอบารมีของหลวงพ่อเอีย กิตติโก แห่งวัดบ้านด่าน จงปกปักรักษาทุกท่านทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ โชคดีและมีความสุขทุกท่านจากผมจุ๊น พันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณครับ